เดี๋ยวผมจะไปถือจับปูอลาสก้า มันมันจะหนีบผมไหม เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ปูอลาสก้าครับผม เฮ้ยหนูอย่าจิกอย่าจิกพี่อย่าจิกพี่ ทั้งหมดนี้มูลค่าหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทนะ อร่อยจริงๆอ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่ใช่รายการเออไม่ใช่เอาใหม่รีเพย์ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ iPAN Channel ครับวันนี้ผมนัด collab นะครับกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับที่เขารีวิวในเรื่องของการกินกินแบบกินสะบั้นหันแหลกอ่ะกินแต่ของดีๆกินแต่ของอร่อยชื่อช่องว่า เออเอาดิซึ่งนัดไว้แล้วนี่เขานั่งอยู่ข้างในพี่นุ้สวัสดีครับพี่นุ้สวัสดีพี่อาร์ตสวัสดีครับอันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้คือลองลองพูดให้มันพร้อมๆกันหน่อยดิหนึ่งสองสามเออเอาดินี่ นี่ครับช่องเออเอาดิเป็นช่องที่รีวิว
อ่ารีวิว
อาหาร
ใช่
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
กินก็ได้ไม่กินก็ได้
เออ
ใช่เออดีทำมาสองปี
เป็นไงมั่ง
อ่าสองเดือนแรกเนี่ยมีคนตามห้าหมื่น
เฮ้ย
พอผ่านไปสองปีปุ๊บก็มีคนตามห้าหมื่น
เออ อ้าว
เดิม
คือมาตรฐานเท่าเดิม
ใช่พอเพียง
นี่นะครับเออเอาดินะครับผมถ้าสมมุติใครอยากจะติดตามก็ไปติดตามได้เลยทั้ง
อ่า
Facebook
เฟซบุ๊ก YouTube มีสองอย่าง Facebook YouTube นะจ๊ะเออเอาดิเออเอาดิเออ
อ่า เออเอาดินะเออเอาดิมาดูกันสิว่าที่กุ้งตะกร้าเศรษฐี
อ่า
วันนี้เราจะได้กินกุ้งเราจะได้กินตะกร้าและเราจะได้กินเศรษฐีหรือเปล่า
อ่า
ไปดูกันเลยครับผม
เออเอาดิ
เรากำลังจะมาดูคืออาหารทะเล
อ่าปูม้าเป็น
ปูม้าเป็นเป็นไหม
อ่ากิโลละเป็นยังเป็นอยู่ยังเป็น
ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่นี่ยังดิ้นอยู่เลยคือมีทั้งปูมีทั้งกุ้ง
ใช่
นะครับครบเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้คืออะไรฝั่งนี้คืออะไร
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบสำหรับคนที่ไม่อยากทำบาป
คืออะไรฮะ
ก็คือมันตายแล้ว
ก็คือเขาน็อกไว้แล้ว
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้ว
นะ ไอ้น็อกตั้งแต่ยกไหนเนี่ย
ยกหนึ่ง
เออไม่ใช่ ten fight ten
เอ อนี่ยังมีหอยนางรมจากสุราษฎร์ด้วยนี่นะนี่ให้ดู
ผมดมแล้วรู้เลยนะว่าอันนี้มาจากหอยสุราษฎร์
รู้ได้ไง
อ่าจริง
รู้ได้ไง
จริงๆหอยสุราษฎร์จริงใช่เพราะว่ากินจะออกใต้ๆหน่อย
จริงเหรอ ใต้ใต้
ออกออกใต้ๆออกเค็มๆออก
เค็มเค็มทะเค็มทะเล
ออก ออกปลาแรมปลาแรมนิดนึง
เค็มทะเล
ใช่เค็มทะเลนิดนึง
เค็มทะเลนิดนึง
ใช่ใช่ดมหอยซะแล้วกู
ถูกนะโลละสี่
โลละสี่ร้อยเก้าสิบ
ห้าสิบบาทถูกมากถูกมากเห็นไหม
โอ้โหแต่ตัวใหญ่มากเนี่ย
ตัวใหญ่
ไซส์เนี้ย
อ่า
คือเอาไปทำแบบว่า
ยำปูมะ
ยำปูม้า
ใช่
ส้มตำปูม้าโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ
อ่า เด็ดมากๆเลย
โอ้ยมีอะไรอีกนะ
กุ้งสดๆนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ตักให้ดู
กุ้งเลยเหรอโอ้โหนี่
ใช่
เป็นเป็น
คน บางคนบอกว่าเวลาไปกินกุ้งอะชอบเจอกุ้งแบบแม่งไม่แม่งไม่สดไงเนี่ยดูดิ
โอ้โห เฮ้ยนี่ไซส์แบบ
น้อง ไซส์ใหญ่มากนะ
ไซส์ใหญ่นะเนี่ย
โล
นี่ไซส์เล็กอันนี้ไซส์ใหญ่
โลละสามร้อยห้าสิบคือเขาบอกว่าเนี่ยเขาอธิบายด้วยนะโลละสามร้อยห้าสิบประมาณประมาณนะฮะยี่สิบห้าถึงสามสิบตัวโลใช่
ตัว ตัวโล
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็โลหนึ่งตัวหนึ่งโลหนึ่งถูกไหมวะ
นี่ อันนี้ผมว่าน่าน่าจะยังน่าจะยังแบบบิ๊กเบิ้มแล้วนะแต่ว่าผมว่ามีอีกฝั่งโน้น
บิ๊กเบิ้ม ใช่ฝั่งนู้นไปไปดูฝั่งนู้นกันนะฮะ
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่โอ้
เฮ้ยนี่นี่นี่ก็ใหญ่
หกร้อยห้าสิบ
ใช่เป็นเป็นนะฮะ
เนี่ย
นี่
หกร้อยห้าสิบตัวใหญ่มากนะหกร้อยห้าสิบตัวใหญ่มาก
เรียกว่า
สี่ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
เทสดๆเลยเทสดๆเลยตรงนี้
นี่นี่ ใช่
โอ้โหนี่ เห็นไหม
ตัวเบลเลอร์เลย อ่ะแล้วทีนี้ที่เด็ดที่วันนี้จะพาแฟนมากินนะฮะ
ครับผม
มันคือ ปูอลาสก้ากับกุ้งล็อบสเตอร์นะฮะ
อามาเลย
พี่พาไปดูนี่ก่อนละกันกุ้งล็อบสเตอร์
นี่ไงล็อบสเตอร์นี่ไง
ใช่ใช่
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
บาทต่อกิโล
ต่อกิโล
แต่แต่ถ้ามันตกเป็นตัวเนี่ยมันก็ตกตัวละไม่กี่บาท
โอ้โหโอ้โหเอาแล้วชัยโยทำท่าชัยโยกันแล้ว
นี่ ไชโย ไชโยไชโยกูจะโดนแดกแล้ว โอ้ดูนะตัวใหญ่มาก
โหใหญ่จริง
นี่
อันนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ชิมแน่ๆ
นะ เดี๋ยวได้ชิมแน่ๆนะพี่ใหม่ทำเมนูให้เรากินวันนี้
โอเค
ใช่ใหญ่จริง
แล้วคือเขาเนี่ยต้องอยู่ในน้ำเย็นด้วยนะ
ใช่
ต้องอยู่ในน้ำเย็นเลยอ่ะคือแบบว่าเพราะว่าล็อบสเตอร์ต้องอยู่ในน้ำเย็นไง
เย็นเย็นมาก ใช่
ไม่เป็นหวัดเหรอลูกเหรอ อืมอ่าโอเคอ่ากลับเข้าไปอยู่นะ
โอเคอ่ะเข้าไปอยู่
โอ้โห โอ้โห
เย็นใช่ไหม
โอ้โห
เย็นมาก
เย็นมากเย็นมากจริงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับปูอลาสก้า
เย็นมาก
อันนี้นะคะปูอลาสก้า
ต่อไปตามผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปถือจับปูอลาสก้าคือเราไม่ไปที่ทะเลแต่เรามาที่นี่ฮะ มันมันจะหนีบผมไหม เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอกแล้วว่าปู
เอ้ย โอ้โห ปูอลาสก้าครับผมเอ้ยหนูอย่าจิกอย่าจิกพี่อย่าจิกพี่ โอ้โหนี่ใหญ่มากนี่ครั้งแรกในชีวิตนะฮะในการที่ผมเนี่ยจับปูอลาสก้านี่ครับใหญ่เท่าหน้าใหญ่กว่าหน้าอีกโอ้โหแป๊บนึงนะตอนนี้เอ่อไอหนามเขาเนี่ยแทงไปในเนื้อในเนื้อแล้วอ่าพี่ครับเอ่ออ่าช่วยช่วยด้วยครับ โอ้ยโอ้ย พี่ใหม่เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเป็นยังไงพี่แต่ก่อนเริ่มแรกเลยที่พี่มาจับธุรกิจเนี้ย
จริงๆแล้วนะครับธุรกิจหลักๆก็คือผมเริ่มมาจากการ
ครับ
ส่งวัตถุดิบให้ตามร้านอาหารร้านหมูกระทะซึ่งวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมูไก่เนื้อเนาะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วยิ่งร้านหมูกระทะมันก็จะใช้ประมาณนั้นพอพัฒนาการของร้านมันเริ่มเปลี่ยนไปร้านอาหารร้านบุฟเฟ่เริ่มลงอาหารทะเลเราก็เริ่มที่จะมาจับอาหารทะเล
อืม ครับ อืม อืม อืม
คราวนี้นอกจากส่งตามร้านอย่างเดียวพี่อยากมีหน้าร้านของตัวเอง
อืม
กุ้งตะกร้าเศรษฐีเนี่ยเริ่มเป็นเต็นท์เล็กๆเริ่มด้วยความฟลุกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมของของเด็กๆซึ่งก่อนหน้านี้พี่เหมือนกับเคยอยู่กำแพงเพชรแล้วเปิดร้านหมูกระทะด้วยแล้วน้องๆที่พอพี่เริ่มทำไปเนี่ยเขาไม่มีงานทำช่วงปิดเทอมก็ถามว่าพี่ใหม่มีอะไรให้ผมทำไหม
อืม ครับ ครับ เออ
พี่ก็เลยมาเปิดเป็นหน้าร้านเล็กๆสำหรับขายอาหารทะเลในช่วงช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายถึงเย็นโดยให้น้องสามคนนั่นแหละกะว่าไม่คิดอะไรให้เด็กมันมี
อืม ทำขำๆครับ
ให้มันมีค่าแรงใจเด็กไปครับผมพอมันก็เลยเลยเถิดมาว่ามันเห็นเงินเห็นกำไรแล้วเราก็เริ่มที่จะเออไหนๆเราก็ต้องส่งอยู่แล้วของพวกนี้เราอยากเปิดเปิดเป็นเหมือนเป็น
อ๋อ ครับ
shop market
ครับ
เพื่อที่ให้คนเนี่ยเข้าถึงอาหารทะเลปกติซื้ออาหารทะเลต้องไปตอนเช้าเลยต้องตื่นแต่เช้า
อืม โอ้โหคือไม่งั้นคือโดนแย่งหมดเลย
ใช่ครับต้องไปสะพานปลาไปตลาดสดไปอะไรซึ่งตลาดพวกนี้มันสายๆมันก็วายแล้วมันก็ปิดแล้วพี่ก็เลยเอ๊ะทำยังไงให้คนเข้าถึงได้
ตลาดสดอ่ะใช่ ครับ ครับ
แน่นอนว่าคนเปิดร้านอาหารเขาตื่นสายนะเพราะเขาต้องนอนดึกทำยังไงให้เขา walk in เข้ามาเลือกซื้อวัตถุดิบได้
อืม
หรือแม้แต่พ่อบ้านแม่บ้านนี่แหละอยากจะไปทำอาหารกลางวันน่ะหรือเย็นน่ะพี่ก็เลยมองถึงจุดนี้ว่าอยากให้คนเข้าถึงอาหารทะเลที่ราคาไม่แพง
อืมก็เลยเป็นนี่เลยกุ้งตะกร้าเศรษฐี
ใช่ครับ
ตอนแรกใช้ชื่อนี้ไหม
ตอนแรกไม่มีชื่อก็ติดป้ายตัวใหญ่ๆทำป้ายไวนิลไว้ข้างทางนะครับกุ้งโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบคือเริ่มต้นกะว่าคนเห็นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแล้วแวะซื้อ
ครับ อ่า ก็ต้องถูกอ่ะแล้วก็เข้ามาแน่นอน
ใช่ครับ ไม่มีเผาด้วยเป็นขายแค่ของสด
เหรอ
ใช่ครับขายแค่ของสดคราวนี้เปิดขายไปประมาณสองอาทิตย์เด็กเริ่มโทรถามบ่อยแล้วพี่พี่ใหม่ลูกค้าถามมีเผาไหม
ครับ เออ
จนผมรำคาญนะเออเองก็ไปหาซื้อเตามาเผาให้ลูกค้าแล้วกัน
เออ
ซื้อหาซื้อเด็กก็ซื้อเผาเสร็จลูกค้าถามกินยังไง
เออ
ผมก็เลยเออเนี่ยคิดค่าทำของเรายี่สิบบาทพอผมก็กลายเป็นคอนเซ็ปต์ปัจจุบันเนี้ยกุ้งตะกร้าเศรษฐีเนี่ยมาซื้อวัตถุดิบจะกี่กิโลก็ได้นะครับเสียค่าทำครั้งเดียวยี่สิบบาทมีน้ำจิ้มอะไรวะ
เออ ครับ จริงไหมเนี่ย
จริงจริงมันด้วยความเลยเถิดแล้วเราก็เหมือนกลายมันเป็นสิ่ง
เออ เป็นกิมมิคของเราเลย
ใช่ครับผมครับ
กลายเป็นแบบว่าจุดที่เฮ้ยเวลานึกถึงที่เนี่ยก็ต้องนึกถึงว่าโอ๊ย
แล้ว
ซื้ออะไรก็แล้วแต่ยี่สิบบาท
ใช่ครับในการทำค่าทำ
ค่าทำ โอ้โห
ตอนนี้มันก็มาอีกว่าจะใส่ให้พี่ใหม่ใส่ภาชนะอะไร
อ่า
แรกๆใส่กล่องโฟมแล้วมันมันดูไม่ดีเนาะมันเป็นน้ำแล้วของมัน
มันอ่าและอย่างหนึ่งคือแบบว่าของร้อนๆมาอยู่บนโฟมเสร็จปุ๊บอ่าละลายอีกและช่วงนี้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ มาละ ใช่ครับก็เลยพยายามหาวัสดุจนมาจบที่ตะกร้า
ครับ
คราวนี้พอมันมีตะกร้าก็เลยกลายเป็นชื่อร้านแล้วจะตั้งชื่ออะไร
อ่า
กุ้งตะกร้าเศรษฐีเพราะว่ากุ้งพอทำเสร็จแล้วใส่ตะกร้าเอาตะกร้าให้ลูกค้าไปเลย
อ๋อก็คือตะกร้าของเศรษฐีอ่ะ
ใช่ครับกุ้งตะกร้า
อ่าแล้วความหมายมันก็ดีสำหรับเราด้วยเออก็
ใช่ครับผมครับ ประมาณนั้น
โอ้โห ตอนนี้มีกุ้งตะกร้าเศรษฐีเนี่ยกี่สาขาแล้วพี่
ถ้าในกรุงเทพนะครับ ก็ฝากที่ลำลูกกาคลองสองก็ถือเป็นชานเมืองเนาะ
ชานเมืองครับ
ครับผมแล้วก็ฝากที่สาขาทุ่งครุอีกหนึ่งสาขานะครับ
อืม
ส่วนสาขาอื่นเนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงที่จะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง เพราะว่าเจอปัญหามรสุมโควิดไป
อ่าก็คือเข้าใจได้นะครับผม
<laughs> ก็ปิดไป ครับผมตอนนี้ทุ่งครุนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนได้แล้วก็ที่ลำลูกกาคลองสองนะครับ
อ่ะใครที่มาจาก iPAN Channel
มีส่วนลดพิเศษให้
มีส่วนลดไหมมีส่วนลดไหมมีส่วนลดไหม
<laughs> มีครับ สำหรับน้องเจแปนนะครับมาจากช่อง iPAN Channel นะครับผมลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ไปบอกที่เคาน์เตอร์นะครับ
ใครที่นะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะลองชิมอาหารทะเลแบบราคาถูกเป็นกันเองนะครับแล้วก็ของดีมีคุณภาพต้องที่นี่เลยนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่อง iPAN Channel มีส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับผมในช่อง
ครับผมมีเพจด้วย
มีเพจครับผม
อ่ะฝากฝากฝากเพจหน่อยครับ
ครับนอกจากว่าของ Japan Channel แล้วก็ฝากเพจกุ้งตะกร้าเศรษฐีด้วยนะครับผมครับ
อาโอเค
ครับผมยัง่ไงน้องเจแปนน่ารักมากเลยต้องขอบพระคุณมากครับผม
ครับผมใครมามาถึงที่ร้านนี้เสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ข้อมูลเฮ้ยอะไรมาตอนตอนนี้คนกำลังกินอะไรอะไรกำลังมาถามพี่ใหม่ได้เลยพี่ใหม่จะ
ได้เลยครับ
standby อยู่ที่สาขานี้ประจำ
ใช่ครับผมครับเพราะนอกนอกจากอาหารทะเลสดๆแล้วอาหารทะเลแช่แข็งอะไรเรามีครบหมดครับสามารถสร้างอาชีพได้เข้ามาคุยกันครับผม
โอเค ครับ นี่โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกุ้งตะกร้าเศรษฐี
เสร็จ ครับผมครับ
นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับพี่ใหม่ครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันสิว่ามีอะไรที่มันเด็ดมันน่ากินมากไปดูไปดูเลย
ขอบคุณครับ
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะก็คือใครได้ดูช่องของเออเอาดิไปแล้วนะครับบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนี่เลยแกะคนอื่นอิ่มไปหมดแล้วเดี๋ยวได้ผมแล้วเนี่ย เน้นๆเต็มๆนะครับอาหารอื่นๆเนี่ยนะครับใครที่อยากกินอะไรสั่งมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำส้มตำมีเอ่อแมงดายำแมงดายำไข่แมงดามีกุ้งเผาปูนึ่งส้มตำหรือเนี่ยอะไรเนี่ยเยอะๆไม่รู้แหละมีหลากหลายเมนูและอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ามีบุฟเฟ่ด้วยสี่เก้าเก้าก็ใครสนใจก็ลองมากินได้ที่นี่เลยแต่ตอนนี้ผมมาสนใจของปูอลาสก้าอย่างเดียวแล้วผมจะแกะให้สวยที่สุดและจริงๆแล้วเนี่ยเขามีกรรไกรก็ไม่ใช้กัน โอ้ย ไหลไหลไหลนี่นะฮะเน้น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 นะครับผมขออนุญาตปึ๊บ อร่อยจริงๆอ่ะ โอ้ย คือเดี๋ยวผมจะชิมอื่นๆส้มตำ แจ่มเลยตำแบบครบสามรสอ่ะ อยากลองชิมอันเนี้ย กุ้งผัดฉ่าหรือว่ากุ้งอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ ดีมากเผ็ดถึงนี้ถึงขิงสุดยอดอันนี้ กุ้งอีกสักตัวดีกว่า ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือมันอร่อยจริงๆเสียดายมากวันนี้ที่น้องน็อตไม่ได้มานะครับทั้งหมดนี้มูลค่าหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทนะย้ำนะฮะเมื่อกี้ที่คุยกับพี่ใหม่พี่ใหม่บอกว่าถ้าใครมาที่ร้านนี้นะครับผมกุ้งตะกร้าเศรษฐีที่สาขาตลาดนาทองที่ลำลูกกาคลองสองเนี่ยใครมานะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยดูจากช่อง iPAN Channel มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมครับพาคุณพ่อคุณแม่แฟนหรือใครก็แล้วแต่มาทานซีฟู้ดสดและดีราคาเป็นกันเองนะครับผมที่นี่เลยกุ้งตะกร้าเศรษฐีนะครับผมวันนี้ iPAN Channel ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ